สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พบกับตักกี้ในช่วงของ มือทำรวย ณที่แห่งนี้ อาจจะมีไอเดียบางอย่าง ซ่อนอยู่ก็
เป็นได้
ตะกี้ทำอะไรเนี่ย
อ้าวตะกี้เห็นมีกระดูกมีกะโหลกอยู่เต็มเลยอะค่ะ
อ๋ออันนี้แถวบ้านผมเรียกเครื่องประดับอะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือเจ้าของงานไอเดียเครื่องประดับ DEFY นะคะคุณกิตติศักดิ์เตียทศิลป์หรือว่าพี่เกียรตินั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นไอเดียแปลกมากๆสำหรับในส่วนของเครื่องประดับตรงนี้พี่ไปได้ไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจมาอย่างไงคะ
ก็แรงบันดาลใจเริ่มต้นเลยมันมาจากอยากได้เครื่องประดับทำเอง แล้วก็เป็นสไตล์ที่เราอยากได้ซึ่งมัน ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปในช่วงเวลานั้น
โอ้โหแล้วทำไมถึงจะต้องเป็นแบบอะไรที่แบบดูดิบๆเป็น กำไลข้อมือเป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยอะคะ
มันเป็นคอนเซปต์แรกที่เราอยากได้อยู่แล้วครับคือเวลาตอนแรกเราเห็น งานเครื่องประดับทั่วๆไปมันจะเป็นงานอารมณ์อุตสาหกรรมที่แบบ มันเนี้ยบมันเหมือนกันทุกชิ้นเราอยากได้อารมณ์ที่มัน ค่อนข้างดิบหน่อยมี character นิดนึงแบบ feeling ในการใส่มันก็จะดูไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
ค่ะ
ครับผม
และแต่ละชิ้นงานนี่คือเรามีคอนเซปต์อะไรบ้างไหมคะ
มีครับก็มันก็ขึ้นอยู่กับ คอลเลกชันแต่ละคอลเลกชันไปอะครับอย่างชุดนี้มันจะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับพวก anatomy เกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกเอยภายในอวัยวะอะไรทุกอย่าง
แบบนี้ใช่ไหมอันนี้นี่คือ
ใช่ใช่
หัวใจเหรอคะ
อือฮึใช่ครับ
โอ้โห ปกติเวลาเราเห็นพวกสร้อยคอมันจะต้องเป็นรูปหัวใจแต่นี้นี่คือเป็นใจจริง
อือฮึ ก็เป็นมิติออกมาอย่างเงี้ยให้เห็น
ๆอืม
ซึ่งจริงๆคอนเซปต์พวกเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณพวก ค่อนข้างดิบเป็นอารมณ์ร็อกนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเรารู้สึกว่างานที่เป็น reference ที่มันเป็น rock and roll นิดเนี้ย มันจะเหมือนกันหมด เราก็เลยทำรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันต่างกันแต่ว่า
อืม
mood กับ feeling อะไรเงี้ยมันยังอยู่
ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดกี่แบบคะ
ก็รวมๆแล้วก็มีเกือบเป็นพันแบบอะครับ
โอ้โหเยอะมาก
ก็ทำสะสมมาเรื่อยๆครับ
มี กำไลสร้อยคอ
ใช่ ใช่ครับ
แหวน อ๋อเรียกได้ว่าไม่ได้แบบมีแค่คอนเซปต์แบบดูดิบๆแต่ว่ายังมีแบบ
อือฮึ
หลายๆคอนเซปต์ที่ออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาที่เราสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าด้วยส่วนหนึ่งอย่างงานคอลเลคชันนี้ก็ช่วงนั้นเราสนใจอะไรที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ
anatomy
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราไปสนใจเรื่องอารมณ์ของ nature หรืออะไรที่มันดู soft ลงนิดนึงอย่างพวกอย่างเงี้ย เป็นเต่าทองบนหญ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นธีมอีกแบบหนึ่งเรารู้สึกช่วงนั้นเรารู้สึกถึง
อืม
nature มากขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เราก็เลยทำชุดนี้ออกมา
แล้วอย่างนี้นี่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มมันเกือบทุกกลุ่มเกือบ ทุกวัยเลยอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะไปมองเรื่องของสไตล์มากกว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะชอบงานที่มีสไตล์ที่แบบไม่ค่อยเหมือนใคร มองหาอะไรที่มันดูแปลกแต่ว่ามันเป็นงาน streetwear ที่สามารถใส่ได้จริงใส่เดินถนนทั่วๆไปได้อะไรอย่างเงี้ย
หากใครอยากจะร่วมเป็นสาวก DEFY ก็ไปกันได้ที่จตุจักรโครงการ 4 ซอย 1 หรือจะเข้าไปชมกันในเว็บไซต์ รับรองว่าถูกใจชาวร็อกแน่นอน สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่เกียร์ฝากอะไรถึงงานไอเดียดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ถ้าเป็นงานไอเดียไม่จำเป็นต้อง เหมือนใครคือจะเอาจริงๆเราใจรักดีกว่าอยากทำอะไรที่รู้สึกว่าเรา happy กับมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องประดับเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าว่าทำแล้วมีความสุขมัน ก็จะ run ของมันไปเรื่อยๆเองครับ
ค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกียร์มากๆนะคะที่วันนี้ให้เราได้มาดูงานไอเดียดีๆเจ๋งๆแบบนี้และสำหรับในตอนนี้ตักกี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามช่วงของมือทำรวยได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะตอนนี้ตักกี้และพี่เกียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ดีครับ ดีครับ
มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้